ดูเ่สบายดีทุกคนเนาะเมื่อนี้ซาบ,บันาสิมาตอบคําถามเอฟซเนาะพี่น้องเนาะอยู่งมองว่างนี่คือหลายๆคนแกนถามเข้ามาแต่ว่ามื่อนี้นะในเวลาว่างโอกาสดีๆก็สิมาตอบคําถามเนาะพี่น้องสิมารายงานตโตเนาะพี่น้องรายงานตโตว่ามีเอฟซีอีกคนคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่เขามาถามไทย บอกสถานะบอกบันเกิดเมื่องนอนเจ้าแนลสันเนาะหลายๆายคนอยู่อยู่ทั้งทั้งบ้านทั้งบ้านสาวนนาขาเจารายงานโตนะพี่นองนะแต่ซาบนนานี่เสือว่าหลายคนกอาชีพูัวเป็นคนลาวเนาะเพราะว่าสำเนียงการเว้าการจานตาบันมันด้ทั้งนั้นแล้วเรต้องบอกกระหูเนาะพี่นองนะสำหรับบางคนก็แยกเอา มื่อนี้ซาบันนามารายงานโตเป็นขังแหลหรึเปล่าอันหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะอาจจะมีคลิายลายคลิปกระสีว่าไปแล้วแต่ว่าเอฟซี FC ใหม่ที่เข้ามากันยังบทันหูจักกันดีเนาะพี่น้องเนอะเมื่อนี้กะกาบสบายดีทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีพี่น้องคนไทยเอฟซีคนไทยหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอฟซีซาบัน,นาเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะและ้วกะ กะซีมีทางต่างประเทศทั้งสหรัฐทั้งเอียงเนี่ยก็เจาะกะซีเบิ่งอยู่กราบสบายดีทุกๆุกคนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เขามาติดตามเนาะพี่น้องสบายดีเอฟซีใหม่หลักะเอฟซีเก่าของเจ้าบันนาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติดตามเจ้าบันนานี่เด้อพี่น้องเพื่อสิบุพัฒนคลิปต่อไปเนาะเขามาให้กำลังใจกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้เด้อพี่น้องวอลล์ไลน์มันสิยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ สื่อปองเด้อพี่น้องเด้ออันตั้งสื่อยูทูปเนี่ยก็ตั้งสื่อเจ้าของเนาะปองสาวบ้านนาเนาะเป็นผู้สาวบ้านนาเนาะพี่น้องจริงๆแล้วบ้านนาเนี่ยก็มาจากเจ้าของเป็นสาวบ้านนอกบ้านนาเนี่ยแหละพี่น้องมาจากบ้านบ้านบ้านเจ้าของก็สื่อบ้านนาโมงเนาะพี่น้องเลยก็เลยเป็นปองสาวบ้านนาเนาะส่องยูทูปอันนี้เนาะเกี่ยวกับส่องยูทูปแล้วก็มีเอฟซีถามมาว่าบ้านอยู่ไซส์เนาะพี่น้อง เมื่อนี้มาตอบคำถามอะไรด้อพี่น้องอยู่บ้านหน้ามงเนาะเมืองไซผู้ทองแขวงสวรรค์เขตสปปลาวนั่นเองเนาะพี่น้องอ่าทักทายเอฟซีใหม่แล้วก็เอฟซีเก่าทั้งทีหูจักแล้วก็บัวหูจักเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนเขามา,ากกันสิวะเอ,อ่อเอฟซีใหม่เขามา,ากกันสิบ่ท่านหูจักเนาะว่าเป็นคนทั้งใดเนาะ เป็นคนทุกที่เดลยพี่น้อ <laughs> งบอกมันตลกเนาะพี่น้องนะใต้สิถืกกอหมากเกาะเป็นคนแฟนช์สวินนะเขตซูเปอร์พอลาวเด้อพี่น้องบันนาโมงอันท่านผู้ได้ติดตามเป็นเอฟซีทางนันกะจีผู้จักอยู่ดอกบันนาโมงซูมือยูทูบเบอร์หลายคนแหง่งอันอยู่ทางบันนาโมงมีมีหลายสว่วนนี้เนะาะผู้ได้ติดตามอยู่กะ อย่าลืมติดตามสาวบันนาเด้อพี่น้องอย่าลืมกันวันนี้เมื่อถ่ายคลิปอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะถ้าเมื่ออยากเบิ่งคลิปอยู่บ้านหรือว่าบรรยากาศอยู่บ้านกับบ่งน้องสาวก็ได้พี่น้องอ่าสาวบันนามีน้องสาวที่ทำยูทูบอยู่บ้านสองคนเนาะพี่น้องเนาะที่เห็ุอยู่บ้านเนาะก็คือสาวลาวคนบ้านนอกเนาะอาร์ซิมี่เอฟซีผลลงไม้แถวหนีอยู่ดอกเนาะแล้วก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องแล้วก็มีอีกซองหนึ่งก็คือเมืองลาวผู้สาวงามน้องสาวที่เห็ต คลิปอยู่บ้านเนาะทำ YouTube คือกันพี่น้องฝากติดตามแน่นี่กันเนาะอันนี้บุกี่ยวกับส่อง YouTube แ,แล้วเราบบอไปไลายมันก็ย้ายห่างเนาะพี่น้องเพิ่นถามมาวาา่าบ้านเสาบ้านหน้านะห่างจากตัวเมืองสวรรค์เขตจักกิโลเหุ่นว่าเนาะก็ต,ตามนั่นละพี่น้องอันเจ็ดสิบกิโลเนาะห่างจากตัวเมืองสวรรค์เขตเจ็ดสิบกิโลแต่ว่าลงมาหอด ทางแหวกเขาบ้านนะเขาไปบ้านอีกประมาณเก่ากิโลเนาะพี่น้งอนนง,อดดง,งกนะ็ประมาณเจ็ดสิบเก่ากิโลเดินพี่น้องเดินผู้่ได้สิไปหาอย่างไปบ่ฮอดพี่น้องไก่เติบเนาะประมาณเจ็ดสิบเก่ากิโลอันเพิ่นว่าใกล้ประเทศไทยนี่ใกล้บอนไดเห็น่อยเนาะบ้านบ้านอยู่ใกล้บอนได้ของประเทศไทยบ้านที่ไก้กับ อำเภอสนุมานเนาะพี่น้องอำนาจ,จเจริญเนาะบ้านิกไก่กันสิบกโลเนาะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดโลประมาณนี้ได้เนาะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดโลแต่ว่าหุ่นทางนะของจริงนะพี่น้องคันคือทางนี่นะสิบเจ็ดสิบแปดโลคันไปนแป๊บเดียวก็ฮอดเนาะหายนาทีสิบนาทีแต่ว่าไปในเส้นทางทางบ้านสะวานานก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงมก็จักราะว่าหนทางมันบ่ค่อยดีนะหนทางยังเป็นลุ้มเป็นบอ่อคุกคักแต่ว่าย่ำหนาแหลกนี่ไงทรายพี่น้องติดทรายย่ำหนาฝนนี่งติดโคลนติดขี้ตมมันเองจากสนุมานไปเนาะอำเภอสนุมานขามทาดานไปไท่กับะมาณ่านกยู่ในตลาดนะพี่น้องตลาดสนุมานเนาะ ผู้ใดอยากไปเหรียญน,นำก็ไปโหลดเด้อพี่น้องบันนามงบันนามงเมืองไซผู้ทองแฝงสวรรค์นักเขีนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะวาวังว่าเอฟซี FC ทีไรคำตอบจากคำถามนี่นาะพี่น้องวังว่าสีพอใจกับคำตอบเนาะพี่น้องผู้ใดอยากไปหาก็ไปเหรียญ ไปแวบบไปเวียนกันก็ไปช่วงที่โควิดซาคนเดิมพี่น้องโควิดซาจังไปหากันเดิมพี่น้องช่วงนี้เก er, ็บโตเท่ากันเถอะนี่อยู่ไาอยู่มันทางกันสักพักเนาะอุ้ยทันหยกทันสมัยเดิมพี่น้องเลยโควิดซาจังมาก,กอดเ <c oughs> พลงกระเจ้าเพลงคู่สลันนี่ทำอันช่วงนี้กระเจา <c oughs> ้าลดาระลงให้อยู่บ้านช่วยชาติเันวะ ทางเล่ากับบนี้นี่งนอนใจพี่น้องอคนที่เมื่อจากกรุงเทพพระเจ้ากะกักไว้ซะก่อนสิบสี่เมื่อจังไห้เขาบานเนาะคิดตอบคำถามามาบานอยู่ไซแต่ว่ามีโควิดเขามาแสกเนาะพี่น้องอยู่ใน,นยุคของโควิดอยู่ส่วงนีนะหวังว่าทุกคนคงจะหายของใจแล้วก็ได้คำตอบเนาะพี่น้องอันนี้นะคือสาวปองเด้อพี่น้องเด้อปองสาวบ้านนา ู้ใดที่เขามาใหม่กะนทำควงหูจักกับสาวปองได้เลยพี่นองเป็นสาวลาวนะพี่นองนะสาวฝั่งซ้ายอยู่บ้านน้ำมงเด้อพี่นองเดินเมืองไซผู้ทองเฟสจวันะเขตผู้ได้อยากไปดื่มน้ำกับไปแต่ว่าช่วงนี้นะบันี้อยู่บ้านเนาะแล้ว่าช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปแล้วพี่นองโควิดซ่าอย่างไปเนาะที่ว่าอยู่บ้านช่วงสงการในปีนี้วะ มีผ่าป่าแต่ว่าผ่าป่าเลื่อนไปบุมีกําหนดเนาะพี่น้องโควิดซ่าจังเมื่อวากันอีกที่ว่าผ่าป่านะเคุณเสียเอาจัดขึ้นอีกเมื่อใดเนาะงานบุญคือปีนี้ไล่ไลไลบอดไ,ไล่ทีกะแย่กันไปเบิดเนาะพี่น้องอีกบนท่านหนอมอีกบดน,นพี่น้องอดใจรอเดี๋ยวโควิดก็หายไปแลนะ้วเนาะโควิดนาะกะเหมือน โลกที่ผ่านมาและพี่น้องมาแล้วเดียวก็หายไปเนาะมันแบบว่ามันกะโลกกะพัฒนาไปตามยุคตามสมัยเนาะพี่น้องติดง่ายหายยากอันนี้เป็นต่ายานัว่าหลายๆโลกที่ผ่านมาอยู่อันนี้บอกถึงโลกไปเนาะพี่น้องเลยเลยเถิดเลยเนาะลามปามไปถั่วที่ทาควองหัวจจก็เศร้ามา,กกามนายัยงบ่าหัวจโควิดอีกเนาะพี่น้องมันมันไปถั่วที่อีกเลย,เลยนะี่เนาะขอบคุณสําหรับ เอฟซีเนาะทีท้ามไทยกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเอฟซีฝั่งไทยนี่แหละพี่น้องอันเป็นเอฟซีของซาบันนาเกือบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็จะมีทางฝั่งไทยขอบคุณไลน์เลเดอร์ที่ยังหักยังแพงยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะบทิมโมปากันเนาะซาบันนากะโอเมียยังให้เนาะพี่น้องๆจะขับขวักขอบคุณขอบบวกขอบใจหลายๆ ที่ยังหักแล้วก็ติดตามเป็นกําลังใจให้กันเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะทักทายไปทุกบ่อนทุกทีเด้ยพี่น้องราว่าเอซเก่าเอฟซใหม่ขอบคุณที่เขามาทําไทยแวะเวียนมาเบิ่งคลิปมาเบิ่งโฆษณาเนาะพี่น้องชนะ่วงนี้กับผู้ได้ที่ไปทำงานเนาะพี่น้องว่างว่าเงาๆกับมาเบิ่งคลิปสาบันนาส่งอขอความ คอมเมนต์เขามาถามไทยกันได้เนาะพี่น้องเนาะเขามาถักไายกันเนาะพี่น้องเนาะโดยความยินดีเด้อพี่น้องคุณได้สิทามยังกระทามมาลดเนาะพี่น้องคำถามได้ที่ตอบได้ซาพนากระสิตอบให้เพราะว่าบางบางคำถามกะตอบบ่ได้กะอาจจะบ่ได้ตอบเนาะคำันเกินความสามารถกระสิตอบบ่ได้กันบริเตอบ จั้งหน่อยประจ,จิตทามว่าดาวอังคารอยูไ่ไสเอติบูฮุจักอีกน้อพี่น้องโมเมนต์นักวิทยาศาสตร์เอาพอสมควรอะไรนาะพี่น้งมมนนอ,องนเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้น้อพี่น้องเนะาะหวังว่าเอฟซีก็บเไดย์ข้ามตอบหรือว่าเอฟซีใหม่ที่เขามาก็บเได้์ฮุจักกับซาวนานนาเนาะพี่น้องฝากพ้นงานเลยพี่น้องเด้อติซุมกันเข่ามาได้เนาะพี่น้องเนาะฝากพ้นงานฝากติดตามติซุมกันเข่ามาได้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์แาวบานนาเด้อพี่นองเด้อเป็นกําลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปสําหรับ FC เก่าสําหรับ FC ใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิง่งติง๊งติ๊งติดตามสาวบานนาในเด้อฝากเป็นกําลังใจให้ในเด้อสาหรับคลิปนี้กัมานางว่าวนางจานากันนะพี่นางเนาะมาตอบนะัําถาม FC วฟซ้าหว่า FC ซีน่ะสิได้คาตอบและก็ถึกใจนะพี่นอง ขอบคุณหล,ลายๆที่ถามถ่ายกันเข้ามาเนาะช่วงน,นี้ฉันาันาบ่มีคลิปดําพี่น้องกาสีมะนังตอบคำถามว,าวังหวังสิได้คำตอบที่พึงพอใจเนาะพี่น้องคำได้ที่บอสุภาพคำได้ที่พิษผาดเนาะพี่น้องเนาะขอขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับส้มคลิปจนจบเนาะพี่น้องนะสำหรับ fc ซาบานาหรือว,ว่าเพื่อนๆที่อยู่ใน YouTube ที่เห็น u t u b e น้องกันนาะพี่น้องนาะขอคุณหลายๆเด้อที่ใหก้การสนับสนุนที่ติดตามกันมาตลอดเนาะสำหรับ fc กะพิเศษพิเศษ fc ซาวบานากะขอคุณหลายๆเด้อที่หักแหละกะติดตามที่หักหลักเมตตากันนาะพี่น้องนาะหักหน่อยๆนอยได้ให้หักไปนานๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถีมอย่าปากันสำหรับคลิปนี้สาบานาอ่ะเขอจบไว้สำนีเนาะ ฝากไปถึงเอฟซีทุกๆคนเนาะพี่น้องให้หักษาสุขภาพเป็นเด้อส่วนนี้นะให้ดูแลตัวเองดีๆเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> <c oughs> ขอให้ทุกคนจ <c> ะ <oughs> ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะจากโรคหลายจะเลินหลุ่งเลืองเด้อพี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห่งกันเบ้อสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคำถามเนาะพี่น้องที่สม้มกันเข้ามาได้ละกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สับนานเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย